หากใครที่กำลังมองหาตึกสภาพสวย พร้อมพื้นที่กว้าง เหมาะทำธุรกิจด้าน Wellness หรือ Elderly Care จับตลาดนานาชาติ ห้ามพลาดตึกนี้เลยนะคะ เพราะวันนี้เรามีตึกอพาร์ตเมนต์สไตล์รีสอร์ทใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ เพียงครึ่งชั่วโมง ทำเลเงียบสงบ เชื่อมเข้าตัวเมืองสะดวก ตกแต่งแล้วสภาพสวย จำนวน หนึ่งร้อยห้า ห้อง เนื้อที่ สอง ไร่ สอง งาน สี่สิบสี่ ตารางวา พร้อมพื้นที่ส่วนกลางกว้างมากและสระว่ายน้ำ อีกทั้งมีบ้านเดี่ยว สาม ชั้น ที่อยู่คนละส่วนกับตัวอาคาร สามารถปรับปรุงการใช้ประโยชน์เพิ่มเติมได้อีกด้วยนะ ที่ตั้ง ถนนบางนาการ์เด้นซอย แปดทับสอง ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ เรามาดูรายละเอียดกัน อพาร์ตเมนต์ สอง อาคารพร้อมสระว่ายน้ำ ห้องฟิตเนส ร้านกาแฟและห้องอเนกประสงค์อีก สาม ห้อง พร้อมที่จอดรถยนต์ได้ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ คัน พร้อมบ้านเดี่ยว สาม ชั้น แยกจากตัวอาคารพื้นที่ใช้สอยบ้าน สามร้อยสิบแปด ตารางเมตร สภาพสวย ตกแต่งสไตล์รีสอร์ท เนื้อที่ สอง ไร่ สอง งาน สี่สิบสี่ ตารางวา จำนวน หนึ่งร้อยห้า ห้อง พื้นที่ใช้สอยเฉพาะโซนตึกอพาร์ตเมนต์รวมเท่ากับ สามพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ตารางเมตร ด้วยการออกแบบให้แต่ละโซนมีเพียง สี่ถึงห้า ห้อง โดยเกือบทุกห้องจะเป็นห้องมุม เหมาะมากสำหรับใครที่ต้องการปรับแผนการขายห้องพักนี้ เป็นธุรกิจด้าน Wellness ศูนย์พักคนชรา โรงแรมพร้อมธุรกิจศัลยกรรมพักฟื้น หากปรับทำตามแผนการข้างต้นนี้ สามารถทำกำไรได้หลักล้านต่อเดือน ซึ่งมากกว่าการปล่อยเช่าแบบรายเดือนปกติ ด้วยทำเลที่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิเพียง สามสิบ นาที รถทัวร์สามารถเข้ามาจอดรับส่งได้บริเวณตึก เพิ่มโอกาสในการจับกลุ่มตลาดนานาชาติ โดยเฉพาะตลาดจีน ที่มีกำลังเงินสูงมากในการใช้จ่ายเกี่ยวกับธุรกิจด้าน Wellness ผังเมืองสีส้มยอห้า สามารถปรับแบบตึกเพื่อขออนุญาตเป็นประเภทโรงแรมได้ ตำแหน่งตึกตั้งอยู่ริมน้ำ วิวดี ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่น ในระยะเดินได้เพียง หนึ่งร้อย กว่าเมตรเท่านั้น นับว่าเป็นทำเลที่มีความเป็นส่วนตัว เงียบสงบ ในระยะที่ใกล้สนามบินเพียง สามสิบ นาที และเชื่อมต่อเข้าใจกลางเมืองได้สะดวกมากๆ เหมาะมาก หากนักลงทุนท่านใดที่ต้องการจะมาจับธุรกิจด้าน Wellness จับกลุ่มตลาดระดับนานาชาติ พร้อมโอกาสในการรับกำไรเกิน สิบ ล้านบาทต่อปี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อโดยด่วนที่ คุณโม ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สอง สอง สาม ห้า สี่ ไลน์ ไอ ดี at thpropertyinvestor มี at sign นำหน้า ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยพร็อพเพอร์ตี้อินเวสเตอร์ ดอท เน็ต